โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า สุขอุราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน <laughs> เสียงที่ขอดีเลย
เฮ้ย
<laughs> เพลงลูกเสือร้องไปถึงไหนเลยเราจะร้องจบสักเพลงไหมเนี่ย อ่ะเอาใหม่เดี๋ยวผมร้องเอง มา เอาใหม่เอาใหม่คัด โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟเอ้ยจีจี
โอ้ย แล้วเรือจากไหนเนี่ย
ไฟร้อนไหม
โอ้ยไม่ไปเลย
โอ้โหมันฝรั่งเด้งเลย
อืม
อะไรอ่ะ เอาเจขวาเนี่ยเอาขึ้นไป
ได้
เออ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 ขาขาขา
อืม
เอาเจเอาปลาไป
ไม่ได้ไปอ่ะ
ได้ได้โอเครู้สวัสดีครับตอนนี้เกมใหม่ครับแล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาทำการไปสำรวจ Nether กันนะครับ ไปแค่สำรวจนะเพราะว่าไม่ได้ไปไหนจริงจังเราแค่ไปดูลาดราวเฉยๆนะครับยังไม่ได้จะทำอะไรเป็นหลัก
เออ
ไป
ด้านลาว
ดูลาดราว ซ่อมบ้านด้วย
ต้องด้วยเลย
แล้วนี่อะไรเนี่ย เรือมาจากไหน
ไปจากไหนล่ะ
นั่นแหละมาจากไหน creeper หลุมแรกในซีรีส์นี้ครับ
อืม
เฮ้ย แต่ตามมันเหมือนจะไม่ค่อยอยากให้เราร้องเพลงจบเท่าไหร่นะเพลงลูกเสือเนี่ย
เออ
ไป
สปานี่ตั้งเสร็จ
สำหรับข้าลูกเสือเชื้อไทยใจเคารพอ่ะ
อืม
ไปนะครับตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะเราต้องใช้นี่ด้วยนี่ เดี๋ยวดูแป๊บนึง ต้องทำแยกเพกปะ
อืม
เช็คดิมันมีเท่าไหร่
อุ้ย
ฮะ
ยังมาก
เอ่อเดี๋ยวดูก่อนว่ามีลาวากี่ถัง หนึ่ง สองโอ้ยหลายมากๆกูแบกมาทิ้งดิ สาม สี่ ห้า หก โอ้โห เจ็ด โอ้ย แปด
อุ้ย ขายไม่กี่อันเอง
อืม เก้า
เฮ้ยอันนี้สมบูรณ์นะ
เออ
สมบูรณ์
อุ้ยขุดลาวาให้หมดก่อนอุ้ยอุ้ยโอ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 ้ยร้อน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 ้
เนี่ยมันโอ
สิบ โอ้ย โอ้โหโอ้ยโอ้ย แล้วแล้วทำไมมันแล้วทำไมเป็นเงี้ย
ไม่เกี่ยว หนังฟิสิกส์
ไม่แมกมามาโผล่ตรงเนี้ย ไม่ทำไมมันค้างมัน
อะไรก็ตาม
ทำไมค้างค้างแปลกๆแป๊บนึง ตัวเกมค้างมากตอนนี้เป็นไรไม่รู้ กี่ถังเนี่ย สิบสองเหรอ สิบสองเลยเหรอ ใช่ปะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบสองถังเจ
อืม
โอเคไม่นึงนะ ตั้งค่าแป๊บเหมือนจะแหลกแปลกๆปรับเหลือแปดช้างพอ โอเค อ่าดีขึ้น ทำไมฟ้ามันผ่าไม่หยุดเลยอะ
เพราะ เพราะว่า
เฮ้ย เฮ้ย
เบิดอีกแล้ว
ทำไมเกมค้างบ่อยจัง โอเค เออเราน่าต้องไปนอนก่อนนะฟ้ามันผ่าไม่หยุดเลย ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะทั้งในเกมทั้งในชีวิตจริงเลย
อืม
เออฝนเอ๋ยจงหยุดตกเถิด เอ่อใช่ต้องคราฟพีเอฟเพชรนะเจเราต้องไปขุดไอ้ไข่ obsidian ออก เออ นี่ฝนแล้วทำไมถึงค้างไปช่วงๆแล้วนี่อะไรเนี่ย แล้วทำไมถึงวิ่งชนเราอะ
โหดไงบังคับได้
บังคับได้เหรอ
ไม่ใช่มันเดินตามเองกูเอ้ยเรางงกันเนี่ย
ไม่ทำไมวิ่งตามเราอะ
เออ
<laughs> ทำไมทำมาวิ่งตาม
เฮ้ย
<laughs> ทำไมเรามาวิ่งตามเราอะ
เฮ้ยไม่บังคับมันเนี่ย
<laughs> แล้วมันวิ่งตามเรามาได้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร โอ้ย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 
อุ้ย
เดี๋ยวตัวตัวนี้มันแค้นอะไรเราเนี่ย ไปพามไปเธอไป
เออจริง
เนี่ย
อื้อหือ
อะไรเนี่ย
แนบชิด
โอเพน ไอ้นี่มันติดสัตว์ปะเนี่ย เฮ้ยลามาเป็นอะไรอ่ะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้กลัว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 แล้วพี่
โอ้ โห
ไอ้ยกลัวแล้วพี่กลัวแล้วพี่อย่ามาใกล้ผมพี่ กลัวแล้ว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 ยอมยอมยอม มันเป็นอะไรตัวเนี้ย โอ้ยโอ้โห มันเป็นอะไรอะเจเจทำอะไรมันอะ
ไม่รู้
เฮ้ยอย่าอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ ออกไปจากตรงนี้อย่ามาอย่ามายุ่ง
มัน มันมีระบบเดินมันมีระบบเดินตามเหรอเพิ่งรู้
ไม่มีดิมันจะมีได้ไงรามะมันไม่วิ่งตามคน
เอ้ยมันตามมาทุกทีเลยเนี่ย
อ่ะไหนไหนลองเจลองลงดิเจลองลงดิ
มันถืออะไร หรือหรือชอบบินหรือชอบบินปลา
อ่ะเจลองลงลงดิ ลงลง
เอ้ยมันลงถือปลาแบบนี้ไม่ยี่ถืออะไร
ไม่เกี่ยว
แต่เอ้าวะ
ไม่ไม่ไม่ถือบล็อกดินอยู่ตอนเนี้ย เจเจลงลงดิลงดิลงดิ อ่ะลองเดินไป เนี่ยไม่ตาม อ่ะเจลองขี่
เออลอง ลองลองนั่งใหม่ลองนั่งใหม่ลองนั่งใหม่
อ่าได้ ไม่ตาม
ไม่ตาม
อ่ะเจลองลองลองนั่ง เนี่ย
เฮ้ย
มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรตัวนี้มันเป็นอะไรเจมันเป็นอะไร
โอ้ยแล้วต้องมีคนนั่งด้วยนะ
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ไปให้ห่างเลย ออกห่างจากผม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดผนึกอีกตัวหนึ่งไหมเนี่ยเอาไปเอาไปขังอีกตัวหนึ่งดิ
โอ้โหแล้วมันตามสุดจริงนะมัน
โอ้ โห
ขึ้นขึ้นสะพานขึ้นเลยตามอ่ะ
มันมันเป็นอะไรลามาตอนนี้มันเป็นอะไร มันติดใจอะไรเรา เฮ้ยปิดผนึก
เออ
<laughs> ลงมาไปไปไปดีเอ็นแล้วเอ้ยไป Nether ละ ไปไปปล่อยไว้งั้นแหละ เอาไว้ขี่เล่นหลังเวลาเวลาเครียดๆเราไปทำอะไรมาตัวนั้นอ่ะ เดี๋ยวตัวเรามีอะไร
บอกว่าบอกว่าไอ้ มัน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 บั๊กหรืออะไรเนี่ย
ไม่รู้ ทำไมอยู่ๆก็วิ่งตามไม่ทำอะไรนะไม่ได้พ่นอะไรนะไม่ได้โกรธเลยอยู่ดีก็วิ่งตามอ่ะ
ไม่ไม่ได้พูดอะไรใส่เลย
เออ รามาไร
โอ้ย
โอเค
มีมีปัญหาที่ระบบเหรอ
ระบบมีปัญหา ไม่เกี่ยวดิ ถ้ามันมีปัญหามันไม่วิ่งตามเองอ่ะ
หมายถึงว่ามันมีปัญหาแบบเจาะจงอะสมมติว่า โปรแกรมไอ้โปรแกรมมันสั่งให้ ตามคนใช่ไหม
อืม
แล้วทีเนี้ยมันเอ่อตามเรื่อยๆไม่ยอมหยุดอ่ะ
ตามคนเดียว
อืม
ปึ๊บ
มันตามไปไงตอนแรก
โอ้ย เอาวางผิด เอาได้อยู่ อืม แป๊บเดียวอาหารจะหมดแล้ว
โอเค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 
แป๊บนึงนะกลับไปเอา พี เอส พี ไปเก็บก่อนกลัวหาย เฮ้ย
อือหือ
<laughs> เดี๋ยว หนีขึ้นสะพาน
โอ้โห
โอ้โหเจเจโยนโยนเร็วนี่โยนเร็วโยนเร็วมาโยนเร็วมา
อ่ะออริกินเลยเลยเลย
โยนเร็วมาดิเอาไว้เหรอ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้โหมันแค้น
โอ้ย
มันแค้นอะไรเนี่ย ชนเลย
โอ้มองตามด้วย
โอ้
โอ้ยโอ้ย
แล้วเราเราไม่ได้เราไม่ไม่พ้นนะไม่พ้นนะไม่พ้นนะเดินตามอย่างเดียวด้วย
ขึ้นลง จริง
เจ้ากรรมนายเวร
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่ ขอทำอะไรบางอย่าง
อ่ะ เนี่ยพอเอาเองลงมันมันก็ไม่ทำอะไรอ่ะ
ต้องเป็นผู้สั่งการเหรอ
ผู้สั่งการ โอเจทำอะไรลามาตัวนี้ไปดัดแปลงอะไรมันมา
พันธุกรรม
ทำมันทำมันเป็นอะไรเนี่ย
มิวแทน
<laughs> ทำไมมันถึงวิ่งตามอย่างนั้นน่ะ
นี่มีกล่องและติดกล่อง
เนี่ยครึ่งครึ่งคลิปแม่งสิบห้าจะสิบห้านาทีแล้วอยู่กับลามะ
โอ้โห แบบตอนตอนนั่งพูดมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งใส่เลยอะ
เหรอ เป็นลามะโกรธ เดี๋ยวเอาไปขึ้นหิ้งแป๊บเพียเพชรกลัวหาย เอาหิ้งไม่มีแล้ว
หรือว่าแบบตอนแรกมันแบบโอ้โหแล้วสัตว์เลี้ยงอะถ้าแบบปุ๊บมันกลายเป็นสัตว์เลี้ยงปุ๊บมันมันจะมันจะวิ่งหาเจ้าของที่สุดแล้วแบบตอนมันอยู่ปกติมันไม่นับเป็นสัตว์เลี้ยงแต่พอเรานั่งมันนับว่าเป็นสัตว์เลี้ยงหมดอย่างนี้เปล่าไม่รู้เหมือนกัน
เหรอแล้วทำไมมันถึงไม่วิ่งตามเอง
เออว่ะลองเองเองลองนั่งแล้วใช่ไหม
หนังอะเนี่ย
หรือมันเองมันเป็นเอ่อสัตว์เลี้ยงคนเดียววะ
ลามาตัวเมีย
เอ้ยไม่ใช่ ของ
ลามาตัวเดียว ไม่อยากจะพูดนะแต่แบบ แบบ อาจจะมองเป็นลามาตัวเมีย
อืม
<laughs> ปิดผนึกไว้ก่อนเลยไหมไหนลองเคลียร์ใหม่ดิ นะ
อืมอืมอืม
<laughs>
<chuckles>
ต้องตั้งต้องหาเนมเดี๋ยวเดี๋ยว name tag name tag เดี๋ยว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 มีเหล็กเมื่อไหร่นะเดี๋ยวจะแปะชื่อให้เลยเนี่ย
ตัวสำคัญเลย ตัวสำคัญเลยเอ้ยมีในแผนที่ได้จากการตกปลาไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่เราไม่ไม่มีไม่มีเวลไปไปใส่ชื่อให้มันไง เอาฝากไว้นี่ก่อน
อ๋อแต่
เดี๋ยวเอามันไปเก็บไว้ที่ปลอดภัยแป๊บนึงเดี๋ยวมีอะไรมาระเบิดมัน เอามาหลบหลังธงตรงนี้แล้วกัน
กูดูมันมองหัว
มันเป็นอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร skinwalker
อืม
โง่เฮงปลอมตัวมา
ใช่
เก็บถังน้ำแป๊บ ไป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 
มองค้างเลย
ไปไป ปล่อยมันไป
จริง
ปล่อยมันละลาของมันไป
มันแล้วนั่งเลยนะ
เออ
นั่งเออเป็นที่ตอนนั่งเลย
เออเป็นแค่ตอนนั่งอ่ะ ไปก่อนที่คลิปนี้จะยาวถึงหนึ่งชั่วโมง